อลังการงานตอนมะคุง
เว้ยอาจารย์ประแมนอันนั้นมันของผมนะครับ
เว้ย
เอาเว้าของเจ้าของเป็นหยัง
มาแล้วมาแล้วเกษตรวันหยุดมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเกษตรวันหยุดพานุสามโลร้อยสามโลร้อย
สามโลร้อย
ขายขายยังอาจารย์สามโลร้อย
ฮะ
ขายยัง
ขายบักฮวง
ใครว่างง
อาจารย์มีอ่านมี FC เอ่อเพิ่นว่าให้ฟังเสียงเพลงไอ้ทั้งเพลงสองคนแหม
ครับ ฟังเสียงเพลง
เออ เขาฝากมาเขาเขาคอมเมนต์มาอยากฟังเสียงเพลง
เสียงเพลงทุ่งกุหลาบเหรอ
เขาเอาทุ่งกุลาทุ่งกุลา Channel อาจารย์ทุ่งกุลา Channel
ขอบคุณพี่น้องที่มาชมช่องทุ่งกุลา ช่วยกดไลค์ผมเนี่ยนะ แล้วก็มากด subscribe อย่าลืมกดออกเลย
บอแมนบอแมนบอแมนมันต้องมาดิวันหยุดจากการทำงานเปลี่ยนชุดราชการหันหน้าลงทง
เฮ้ย ชุดลาบจากกัน
ไอ้คนว่ารออยากจะพาดวนอนงหัน
ห่วยไปลอย สิพาไปใส่
สิพาดองลงท
ลองทงไปเบิดจำเบิด
ง ไปเป็นเกษตรน้ำกัน
กัน
ล่างยังอาจารย์
ล่างตั๊กแตนครับอลังการงานตั๊กแตน
โอ้เลี้ยงเลี้ยงเจ้าได้ขายบ่อาจารย์แต่เจ้าได้กินเนาะ
แม่นครับเลี้ยงขายเลี้ยงกิน เราต้องสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
อ่าขั้นตอนการล่างอ่าเฮ็ดในก่อนอาจารย์
ไปแช่ฟิตก่อนครับ
แค่คิดก่อนแล้วก็
เด็ดปีก
อ๋อมันนี่จักโลเนาะมันนี่ครับ
อ่ามันนี่ออเดอร์ห้าสิบโลครับ
อ่าสิบโล
ครับ
ตอนนี้ก็รับซื้อตักตั๊กแตนที่เก่าบ่ครับ
แม่นครับ รับซื้อ
รับซื้อโลจักบาทครับตอนนี้
อ่า ตอนนี้ราคากลางตลาด ราคากลางตลาดอยู่ที่สองร้อยสองร้อยยี่สิบบาท
อาโถราคาสูงตัวนี้
ครับ
มีที่เดียวใช่ไหมที่รับซื้ออ่าราคาสูงนี่
แมนครับ
อืมรับซื้อบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม แล้วก็ให้ อ่าแม่ค้าเขาไปต่อได้
โอ้
ครับ ราคาไปต่อได้คันเด็ดปีกแล้วนี่กิโลละหกร้อย
หกร้อย
ครับ
อันนี้ก็สามารถอ่าเอาไปทอดอยู่เลยเนาะ
แมนครับ ทอดได้เลย
โอ้ขอบคุณหลายอาจารย์ที่ให้ข้อมูลจากตั๊กแตน
ครับผม
ดมบ่อาจารย์ดมบ่
หอม
นั่งเฮ็ดหยังกันล่ะเนี่ยเฮ็ดถือหยังล่ะ
ไข่ค่ะ
ไข่อะไรไข่หยังคือไข่น้อยแท้
ไข่ไก่
ไข่ไก่เป็นโปรตีนนะไข่ไก่นี่มื้อนี้สิเดินทางไปไสครับอ่าก็ได้มานั่งพากันมานั่งกัน
ฮะ
เอ่อได้ได้ยินข่าวว่าสิสิเปิดช่องใหม่บ่ครับ
เปิดช่องครับ
ช่องอิหยังครับ
มาเล่นเลย
เปิดช่อง YouTube ครับ
YouTube ใหม่
เดินทางไปไหนทำไม
แม่นครับ
โอ้
เป็นเสียงขอนพูดเลยพูด
แสดงว่าอ่านกำลังสิมาสมัครใหม่บ่ครับ
เปลี่ยนสมัครใหม่ครับ
อืม
แกจินตนาการคนเดียวแล้วแกไม่
กำลัง กำลัง search เว็บ porn อยู่ครับ
โอ้กำลังกำลัง search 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 ว่าสิสมัคร
porn แม่นครับ
โอ้
Pornhub
รุ่นแรกเด้นะครับ นี่
แม่น
สมัครก็สิมาเปิด search Google ก็สิสมัครใหม่
แม่นครับ
โอ้ว่ามีคนติดตามตัวนี้
บ่บ่ครับ
ตายเป็นอ่อนซ้อนแถวบ้าน
ฝากกดติดตามหน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์
กดติดตามเอาคิดว่าเสียเปิดส่องซื้อหยังครับ
คือบ่าวศรีธาตุครับ
บ้าวสีธาตุ
แม่นครับ
เป็นตาอ่านกดติดตามบ่ล่ะบ้าวสีธาตุกดติดตามไหม
เอา เอาคุยกับหนูเหรอ
ใช่จะกดติดตามอ่าบ่าวสี
อ๋อ
เราที่ท่านก็สาวกูมาว่า
ธาตุไหม อ่ะบ่าวสีธาตุกับสาวบุญว่าพูดว่าปี
ติดตามค่ะติดตาม
ติดตามกดกดจากเทียสองเทียนะครับนะ
เทื่อเดียวเทื่อเดียว
กดสองครั้ง
เออสองเทีย
อืม
นี่ครับ บรรยากาศเอียงปวดปวดปวดฉี่บ่ครับ
เออคนคิงลุกครับคนคิงลุก
ของขี้ลุกโอ้โอ้
คนแขน stand up ตอนนี้
ได้ได้
ขอบคุณพี่น้องที่มาชมช่องทุ่งกุลา ช่วยกดไลค์แน่นะ แล้วก็มากด subscribe
ร้องเพลงเผยอีก
โอ้เพลงทุ่งกุลาล่ะเนาะต้นทุ่งกุลา
เพลงคือร้องเพลง
FC ไหม
โอ้ FC สุกุล่า
ครับ FC พี่ต้นเนี่ยครับ
ว่า channel เอาเพลงอ่ะนี่ยังอีกไม่ยังเพลงยังอีก
เกษตรวันหยุดพาโนบ่ครับ
เอาเอาจังน้อยมันก็ได้
วันหยุดจากการทำงานจะถอดชุดราชการหันหน้าไปลงทง ไอ้คนบลอดอกดอแม่นวลอนงสิพาน้องลงทง ไปทำเกษตรนำกัน
เอาเอาถุงกุล่า channel มานี่
วัน